มาต่อที่อีกเรื่องเลยนะฮะต้องบอกว่ามากันที่เรื่องของในงานเดียวกันเลยนะฮะได้มีโอกาสได้เจออีกหนึ่งคุณแม่ก็คือคุณพลอยพลอยพันธ์นะฮะตอนนี้เปลี่ยนชื่อเลยนะ
ในงานเดียวกันนี่แหละ พลอยพันธุ์ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น พลอย พชรานะครับนี่แหละอดีตภรรยาของพี่ปีเตอร์คอปเดเรนดอลนะครับเมื่อวานพลอยเนี่ยมาออกงานพร้อมกับลูกชายคนโตน้องแพนเตอร์อุ้ยหล่อเชีย
ไออันนี้พันเตอร์อ่า
ตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วนะสิบขวบแล้วนะครับแถมยังแบบว่าโอ้โห ขี้เล่นสุดๆเลยซึ่งบอกเลยว่าสัมภาษณ์ออกสื่อของน้องแพนเตอร์เนี่ยไม่มีอาการเขินกล้องแต่อย่างใดเลยนะตอบคำถามแบบฉะฉานเก่งมากเลย
ซึ่งน้องแพนเตอร์เองนะฮะบอกว่าเนี่ยชอบทำกิจกรรมเยอะมากทั้งเล่นบาสว่ายน้ำทำอาหารตีกลองเต้นนะฮะแต่ที่ชอบมากๆตอนนี้คือตีกลองกับกินนะฮะซึ่งแม่พลอยก็บอกว่าตอนนี้ลูกชายชอบกินมากๆแล้วก็สนใจอยากจะแข่งกินวิบากกันเลยทีเดียวนะฮะ
โอ้โห
และน้องแพนเตอร์ก็ยังได้โชว์ร้องเพลงให้พี่สื่อได้ฟังด้วยซึ่งพลอยก็บอกว่าลูกชายได้เรื่องความเป็นศิลปินเนี่ยจากคุณพ่อปีเตอร์มาเยอะนะฮะส่วนชีวิตของแม่พลอยตอนนี้ก็กลับไปเป็นแอร์โฮสเตสเหมือนเดิมแล้วนะฮะก็บอกว่าไม่ได้กังวลเรื่องต้องห่างลูกเพราะมีพี่เลี้ยงแล้วก็ครอบครัวมาช่วยดูแลให้ตลอดนะฮะและถึงแม้จะต้องบินไปต่างประเทศแต่ก็ไม่ได้ห่างลูกเลยก็ยังสามารถเลี้ยงลูกผ่านกล้องวงจรปิดได้นะฮะเพราะที่บ้านเนี่ยมีกล้องวงจรปิดทุกห้องจงแพนเตอร์บอกว่าบางทีเวลาได้ยินเสียงแม่ผ่านกล้องวงจรปิดก็รู้สึกตกใจเหมือนหัวใจจะวายเหมือนกันนะฮะแต่ก็ยอมรับว่าเวลาแม่ไม่อยู่ก็เหงานะฮะถามว่าในอนาคตมีแผนจะส่งลูกชายไปเรียนเมืองนอกไหมนะฮะพลอยก็ยอมรับว่า ตอนแรกเคยวางแผนไว้นะว่าจะให้ไปเรียนที่เดนมาร์กที่เป็นบ้านเกิดของพี่ปีเตอร์ใช่ไหมฮะเพราะน้องๆมีสัญชาติเดนมาร์กด้วย แต่ตอนนี้ต้องรอดูก่อนว่าความสามารถทางด้านภาษาเดนมาร์กอะไปไกลได้แค่ไหนนะฮะซึ่งเท่าที่คุยกับสถานทูตมาเขาก็แนะนำว่าถ้าจะไปอ่ะให้ไปช่วงม.ต้น <coughs> ซึ่งแพนเตอร์ก็บอกว่าเนี่ยก็ต้องลองดูก่อนถ้าได้ไปอ่ะก็น่าเย็นสบายดีนะฮะซึ่งพลอยก็บอกว่าน้องแพนเตอร์ไม่น่าจะมีปัญหานะแต่ลูกชายคนเล็กน้องภูมาเนี่ยน่าจะยากเพราะตอนนี้เขาติดพี่เลี้ยงมากนะฮะอ่ะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์พลอยกับน้องแพนเตอร์นะฮะ
ใช่ค่ะหายกันไปนานใช่ค่ะก็นี่ตอนนี้แพนเตอร์อายุเท่าไหร่แล้วลูก
ตอนนี้สิบขวบแล้วครับ
ค่ะเอาจริงๆพลอยรู้สึกว่ามันเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างช่วงเป็นวัยรุ่นกับช่วงเด็กมากกว่าค่ะก็จริงๆอยากให้เขาแบบว่า enjoy activity ในความเป็นเด็กของเขาแล้วก็จะได้แบบว่าเอ่อทำอะไรที่อยากทำได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรื่อง
แพนเตอร์อยากทำอะไรบ้างเนี่ย
แพนเตอร์อยากทำอะไรบ้างอะอะไรที่ชอบทำเยอะๆพูดดีๆครับ
อยากติ ติ ชอบกินข้าวครับ
ชอบกินตอน ทำอะไรคะ
ครับว่ายน้ำเล่นบาส
เอ่อ
ครับ
ทำอาหารด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ตีกลอง
ตีกลองครับ
แล้วก็เต้น
ครับ
อุ้ย
มีอะไรที่ไม่ทำบ้างเนี่ย
ใช่ มีอะไรที่ไม่ทำบ้าง
อืม
ตอนนี้อยากให้มีรายการแบบว่ากินด้วย เพราะเขาบอกบอกว่าแบบเขาเก่งด้านการกินมาก อยากแข่งกินวิบาก
เออเตอร์เขินไหมครับลูกเวลา
อย่างกิจกรรมที่
หึ
มาเจอคนเยอะๆอ่าสุดยอด
ก็ไม่ค่อยนะครับ
ครับ
มันมั่นใจเนอะ
ครับ
สู้
นี่
มั่นใจ
กล้องได้ใช่ไหม
สู้กล้องได้
สู้กล้องไหมครับ
ครับ
ทำท่าหล่อสิ
สู้กล้องครับ
นี่
อยากเป็นนักร้องเหรอหรือแบบอยากเป็นนักดนตรี
ครับ อืม จริงๆแล้วถ้าได้นะครับ อยากเป็นนักตีกลองครับ
อ่ามองด้านนู้นมองด้านนู้นนะ
ครับ
ร้องเพลงได้ไหม
ก็ร้องเพลงได้อยู่นะครับ For too long
เอาดังๆ อ่ะ
For too long and you make me feel like I've been locked out of heaven for too long for too long
เขาแบบว่าร้องเพลงเรียนร้องเพลงมาเรียนเต้นค่ะ แล้วก็แบบว่าเคยเล่นเคยเล่นละครมาด้วยอะไรเงี้ย ก็โอเค ใช่ แต่เขาก็ยัง enjoy แบบว่าการเป็นเด็กของเขาอยู่
เป็นนักดนตรีเหมือนคุณพ่อได้ไหม
อืม
ได้ เออเขาได้เขาได้พ่อเขามาเรื่องแบบว่าหูดีจังหวะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles> รู้
ตอนนี้พี่พลอยก็แบบกลับไปบินด้วยแบบมีเวลาดูแลน้องๆยังไงหรือช่วงที่เราไปบินน้องๆอยู่
ค่ะ ก็ทีมเดิมเลยค่ะ พี่เลี้ยงมีเอ่อคุณแม่พลอย แล้วก็มีแบบว่าครอบครัวที่แบบว่าแวะเวียนเข้ามาตลอดก็เลยเหมือนตั้งแต่ทีมตั้งแต่ลูกเกาะตั้งแต่ลูกเกิดอะค่ะ ก็เลยเป็นแบบว่าอะไรที่เราไว้ใจ
เวลาแม่ไปทำงานไปบินเหงา
ก็เหงานิดนึงครับ
แล้วซนไหมเวลาแม่ไม่อยู่อะซนไหม
อืม
เป็นเด็กดีไหม
อันนั้นก็ เหมือนเดิมแหละครับ
<laughs> เหมือนเดิมคือ
เออ คือที่บ้านมีกล้องวงจรปิดค่ะ คุณแม่อยู่ลอนดอน
<laughs>
เออ
เปิดกล้องวงจรปิดดู ลูกไม่เอาไม่เอา ไหนเราคุยกันแล้วไงว่าเล่นเกมห้ามเกินหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมปิดเดี๋ยวนี้เลยครับ เพราะฉะนั้นจะไม่มีทางแบบว่าห่างลูกเลย เราจะเปิดกล้องวงจรปิดมาแล้วก็ส่งกระแสเสียงมา ใช่ลูกก็จะแบบเอาอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
เสียงสวรรค์
ใช่
ตกใจครับ
สบายใจด้วยค่ะแต่ว่า
พูดถึงใจแล้วมันจะทำให้หัวใจวายอะครับ
ไหน
<laughs> ทุกครั้ง
<laughs>
ไหน
ที่ทำให้
รีวิวเวลาแม่ส่งเสียงมาแม่เสียงแบบไหน
เปิดเผยความในใจไปแพนเตอร์
ครับคือสมมติว่าเรากำลังนั่งอ่านหนังสือเงียบๆอยู่ใช่ไหมครับ เสียงมันมาเฮ้ยผมโอ้ตกใจหนังสือลอยเลยครับ
<chuckles> ตอนแรกเราวางแผนกันเอาไว้จะให้ไปเรียนเดนมาร์กค่ะ เพราะว่าเขามีสัญชาติอยู่
อ๋อ
ใช่ แต่ว่าคือ
อันนี้ดีใจหรือตกใจหรืออะไรไง
ตอนนี้ต้องดูว่าแบบว่าความสามารถทางภาษาเดนมาร์กคือจะไปได้ไกลแค่ไหน เพราะว่าทางสถานทูตอะพลอยคุยมาเขาบอกบอกว่าถ้าจะไปต้องไปตอนช่วงมต้น
อยากไปไหม
ผมว่ามันก็น่าจะเย็นสบายนะครับ
อยากไปไหมอยาก
อากาศดีกว่าที่นี่
ไปแล้วแบบแม่ไม่ได้ไปด้วยนะต้องไปอยู่ไปอยู่
ไปไปอยู่เดนมาร์กไหม
ดูแลตัวเองนะครับลูก
เองนะ ไหวไหม
ผมว่า ก็ต้องลองดูก่อนนะครับ
เขาเป็นคนที่แบบว่ารักความก้าวหน้าคนนี้เขาแบบถ้าเผื่อเราบอกเขาว่าแพนเตอร์ไปที่นู่นโอกาสชีวิตดีนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่า
ครับ ครับ
consider เขาจะไปนั่งคิดดูว่าเออเขาโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอบอกให้เขาแบบอ่ะเดี๋ยวเราไปเรียนภาษาเดนมาร์กกันเขาจะอ่ะโอเค ถือว่าเป็นการเตรียมตัวก็จริง ๆ อยากให้ไปคู่แต่ว่าไอ้ตัวเล็กก็ไม่ยอมค่ะตัวเล็กติดพี่เลี้ยงไม่ได้ติดแม่
โอ้ยา
นะฮะอันนี้ก็เป็น ครอบครัวนะฮะโอ้น่ารักโตขึ้นหล่อเชียวน้องแพน